เราสองคนก็มีความสุขที่เจอทุกคนเหมือนกัน
จริงเหรอนะคะแสดงยังไง
พูดจริงๆ ไม่ได้โกหก ดูสายตาสิสายตาโกหกไม่เป็น
ใครพี่ไม่ได้ใช้อารมณ์
ใช้อารมณ์พี่ไม่ได้ใช้อารมณ์แต่พี่ใส่อารมณ์
น่ารักดูน่ารักปะล่ะ น่ารัก ดูจะ
晚上看大树的 ชีเสิร์ฟเหรอ ตบกลับเลย อะไรนะ อ๋อ
เจ็บเจ็บโอหน่อย
ไม่ถึงโอใครอ่ะ อย่าเลยแก ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ขอบคุณนะครับ
ตรุษจีนไปเที่ยวไหน มีแผนยัง
เหมือนจะนัดกันไปไหว้พระ
ใช่ใช่ใช่ ไปพัก
อ๋อ ปีชงจ้ะ
อืม ครูเขาไม่มีเพื่อนคบ
ชงดีนะชงดีแต่ก็ไปไหว้พระเสริมสิริมงคลไง
เออ
อายน่ารักค่ะ
一晚上看大树。
นะ อะไร
อ่า
ตรุษจีนไปเที่ยวไหน มีแผนยัง
เหมือนจะนัดกันไปไหว้พระ
ใช่ใช่ ไปพัก
อ๋อ ปีชงจ้ะ
อืม ครูเขาไม่มีเพื่อนคบ
ชงดีนะชงดีแต่ก็ไปไหว้พระเสริมสิริมงคลไง
ใช่ เออ
เกิดปี
I think it's too cute นะ
1993หรือเปล่าคะ
สี่ครับ
จริงเหรอแฟนหนูก็บอกว่าพี่เอิร์ธเกิดปี 1994 จริงเหรอพี่เอิร์ธเป็นแฟนหนูเหรอ
สี่ใช่ อ่ะอ่ะ
เอาใหม่อีกรอบแล้ว
เอาแล้วพี่แล้วอ๋อแล้วพี่แล้ว
นะ
เราชอบอยู่ นี่ อะไรนะโอ้ย แล้วหน้าเหมือนโกรธอะไรอ่ะ
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
รูปทะเลเมื่อไหร่จะลงครบ ครบแล้ว เธอทำหน้าโลกนะ พอใจยัง
เดี๋ยวนะเธอ
ครบแล้วเหรอ
เธอร้องไห้ทำไม ไปฝั่งนู้นก่อนนะ新年快乐เออใช่ใช่ใช่新年快乐
新年快乐
周一晚上看大叔的爱
啊，周一晚上看对一的
ไปฝึกภาษาจีนมานิดนึง
周一晚上看
大叔的爱ก็ฝากดูซีรีส์ Ossan's Love ทุกวันจันทร์ด้วยนะครับ
Yes.
แต่ไม่ค่อยได้ใส่แว่นเลยไม่รู้เข้าไม่เข้า
คือพี่ซูโอเค
เข้าสิทำไมมีมุกมาเล่น
เข้าไหม
ว่า
อะไรเอ่ยเป็นวงกลมมีรูตรงกลาง
หัวใจเหรอ
ไม่คิดว่าเป็นห่วงบ้างเหรอคะ
ไม่ นี่แน่แค่ข้ามไปถึงในช็อตเบล
อย่าลืมเซ็นให้หนูนะ
ได้
ฮะแท็กด้วยได้สิ EP 4
เออ
EP 4
เรียกว่าไงนะคุณเอิร์ธ
Happy Birthday ปะ มันเป็น EP ที่ Happy Birthday เฮงนี่
อุ๊ย แอบไปดู EP 4มาแล้วนิดนึง
เออ
บอกเลยว่าน่าดูสุด
ตลกมาก โมจะลุกมากขึ้น จะไฟท์กับหัวหน้ามากขึ้น เออที่บอกว่าเออกูเออ
ๆเออเออใช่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 แล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ EP หน้าจะแบบครบรสมากๆเพราะว่ามีดราม่าแล้ว
ใช่ ฮะ
จะไทย เหมือนแบบฝั่งนู้นก็บอกว่าพี่เอิร์ธแต่งกลอนให้หน่อยสิมิกแต่งกลอนให้หน่อยสิ แต่เขามีในฝันมีมิกด้วยนะผมไม่บอก เออ แล้วแต่งกลอนคือแบบว่า แบบไม่รู้เรื่องอะ <laughs> เพราะว่าฝันมันไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่จำได้แค่ว่าแฟนคลับทั้งสองบ้านอะแต่งกลอนเอ้ยให้เอิร์ธกับเมียแต่งกลอนให้ฟังเออ จำไม่ได้อะดิแต่งอะไรแต่ง
แต่งงาน
ก็ต้องโดนยิงมุกอย่างเงี้ยแหละ
ชีเสิร์ฟเหรอ ตบกลับเลย
เจอกันใหม่นะกลับบ้านดีๆนะกลับบ้านดีๆนะ
บ๊ายบาย
พี่เอิร์ธ
เอาจริงเหรอ ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่าอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
นี่หูแมว
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
ด้วย เพราะว่าแต่งกลอนให้ แล้ว
โคตรใจ
เหมือนแบบฝั่งนู้นก็แบบว่าพี่เอิร์ธแต่งกลอนให้หน่อยสิมิกแต่งกลอนให้หน่อยสิ แต่เขามีในฝันมีมิกด้วยนะแต่ไม่บอก ท้องฟ้า
ไม่ได้มีเธอเหรอคะ
เอาไป10 เซน
แกฉีดแรงเกิน เปล่าว่าตายหมดแล้ว
คิดไม่ทัน
ได้ครับ
ตัวเองเออตรงนี้
เหมือนกัน
ก็ค่อนข้างบ่อยนะช่วงนี้
ทำไมอิจฉา
ชอบชอบชอบ
ก็อิจฉาแหละ
อะไรนะ
ก็อิจฉาแหละ
โอ้โห
อะไรนะ
เขาบอกว่าไม่อิจฉามีคู่เหมือนกัน
อ๋อ
โอ้โหแรงมากอะ เอางี้ใครมีคู่บ้าง
ไม่มีรออยู่ ใครจะมีคู่ ใครจะเหมือนพวกเธอ
ใครมีคู่ยกมือขึ้น
อ่ะเธอยกยกดิยกยกยก ทำไมเธอไม่ยก
มันติดกระเป๋า
โอ้โห ทั่วห้อง
เอาอีกเอาอีก น้องมีเอาแบบเต็มใจได้ไหมสักลูก แม่ ขอเหมียวหน่อย หูแมวหน่อย ขอหูแมวหน่อยค่ะ ขอหูแมวหน่อยค่ะ ความกรุณาลุกขึ้นยืน
อย่าตีกันนะ
พี่เอิร์ธเอา QR มาเลยจะโอนให้500
ไม่มี
ขอความกรุณาลุกขึ้นยืน
สี่อ๋อ EP 4
เรียกว่าไงนะคุณเอิร์ธ
Happy Birthday ป่ะ เป็น EP ที่ Happy Birthday เพลงนี้ อุ้ย
แอบไปดู EP 4มาแล้วนิดนึง
เออ
บอกเลยว่าน่าดูสุด
ตลกมาก ม่วงจะลุกมากขึ้น จะไฟท์กับหัวหน้ามากขึ้น เออที่บอกว่าเออคือเออ
ๆเออเออใช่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 แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ EP หน้าจะแบบครบรสมากๆเพราะว่ามีดราม่าแล้ว
ใช่ ฮะ ครับ จีบได้ครับ
มีขอแบ๊วๆหน่อยดิ สักครั้งแบ๊ว
อย่า
อะไรนะ
อ่า
ตรุษจีนไปเที่ยวไหน มีแผนยัง
เห็นเอิร์ธนัดจะไปไหว้พระ
ใช่ใช่ ใช่ครับ อ๋อ ปีชงเนี่ย อืม ครูพอที่เทพนก
ชงดีนะชงดีแต่ก็ไปไหว้พระเสริมสิริมงคลไง
ใช่
ได้ไหมอ่ะบอก
เป็นเป็นคนที่รักเธอ
ว่า เกือบเขียนว่าหายไวๆละ
มี พี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธดื่มน้ำหล่อจังเลยหล่อจังเลย
อุ๊ย แอบไปดู EP 4มาแล้วนิดนึง
ขอหูแมวหน่อยค่ะ อย่าตีกันนะ QR มาเลยจะโอนให้500